สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ก็ผมผมมีเกมใหม่จะมาแนะนำกันนั่นเองนะฮะเกม madtale Idle RPG นั่นเองนะฮะ ซึ่งกำลังจะเปิดในเร็วๆนี้แล้ว วันนี้ผมก็เลยจะมาโชว์ gameplay คร่าวๆนะครับผมแล้วก็แนะนำระบบต่างๆ ที่มันมีอยู่ในเกมนี้เนอะแล้วก็ครับผมแน่นอนว่า channel ของเรามีสุ่มกาชาล็อตใหญ่กันแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมี Link ลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนั่นเองนะ ซึ่งเราสามารถไปลงทะเบียนเพื่อรับตัวละครเจ๋งๆได้มากมายเลย โดยตัวเกมเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมตามชื่อเกมเลยก็คือเป็นแนวเกม idle ซึ่งเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบเล่นตลอดเวลา สมมุติถ้าเรายุ่งหรือว่าเราแบบติดงานไม่ได้เปิดมือถือเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันก็จะฟาร์มทรัพยากรของเราไปได้เรื่อยๆนะฮะแล้วเราก็สามารถเข้าเกมมากดรับได้ประมาณนี้ โดยธีมของเกมเนี่ยจะเป็นตัวละครจากนวนิยายต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเจ้าชายกบ แล้วก็มีนี่ด้วยครับผมสโนไวท์นู่นนี่นั่นต่างๆนะฮะซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถมี skill ที่แตกต่างกันออกไป แล้ว art style ต่างๆของเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าน่าจะเข้าถึงคนเล่นได้ไม่ยากเลยนะฮะอารมณ์คล้ายๆแบบ feel การ์ตูนดิสนีย์เนอะตัวเกมมีภาษาไทยรองรับมาเดี๋ยวผมพาไปดู gameplay คร่าวๆก่อนเลยดีกว่า หลักๆเลยก็คือ idle นะฮะแต่ว่ามันก็จะมีแนวแบบ turn-based ให้เราเล่นด้วยก็คือจัดตัวละครจัดทีมจัดแผนการรบอะไรประมาณนี้นะฮะนี่เราสามารถลงตัวละครได้ ห้า ตัวหน้า สอง หลัง สาม แล้วตัวละครต่างๆนี่ก็จะมีพวกธาตุในเกมนี้เขาจะใช้คำว่าแคมป์นั่นเองนะฮะซึ่งการจัดตัวละครที่อยู่แคมป์เดียวกันเนี่ยมันก็จะได้รับโบนัสต่างๆด้วยเออเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีละกันนี่เราก็สามารถถอดตัวละครตัวนู้นเข้าตัวนี้ออกได้อิสระเต็มที่เลยนะฮะอะไรประมาณนี้และอย่างที่ผมบอกเลยว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่นะฮะบางตัวเป็น tank บางตัวเป็น support บางตัวเป็น ดี พี เอส อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องจัดให้ถูกแล้วเราก็เริ่มต่อสู้เลยนะฮะไปนี่ มีสกง skill มี ultimate ด้วยนะฮะตัวละครแต่ละตัว พอชนะเนี่ยมันก็จะได้ทรัพยากรต่างๆ ในการไปอัพตัวละครนั่นเองนะฮะตามโหมดตามด่านที่เราเล่น ซึ่งไอ้ด่านประจนภัยเนี่ยยิ่งเราเล่นไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยทรัพยากรที่เราสามารถหาได้ต่อนาที ต่อชั่วโมง ต่อวันเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น คือเราไม่จำเป็นต้องเปิดมือถือเลยทุกคนปล่อยให้มันฟาร์มไปเรื่อยๆ พอเรามีเวลาจะเข้ามาในมือถือปุ๊บเนี่ยก็มากดรถม้าปุ๊บนี่เราก็สามารถมากดรับของรางวัลต่างๆ ที่เราฟาร์มตอนช่วงที่เราแบบไม่ได้ on มือถือได้เลยนะฮะนี่ตรงนี้ อ่าเวลาที่เราปล่อยฟาร์มทิ้งไว้เนี่ยก็คือ หก ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาทีนะฮะนี่คือทรัพยากรต่างๆ นี่เป็นเงินเป็นหยดทรงจำเป็นใบรับรองฮีโร่นะซึ่งเราสามารถเอาไปอัพตัวละครของเราต่อได้ มีพวกของสวมใส่ด้วยกดรับเลย อ่าอุ้ย level up เลยทุกคนได้มาสองเลเวลนะฮะ ใครที่เคยเล่นเกมแนว idle มาก่อนเนี่ยน่าจะคุ้นชินกันเลยแหละสำหรับระบบพวกนี้นะ แล้วก็เราสามารถเร่งได้ด้วย กดเร่งครั้งหนึ่งเนี่ยมันคือเร่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนอะเนี่ยลองลองเล่นสักครั้งแล้วกัน อื มนี่คือทรัพยากรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีของเราสามารถฟาร์มได้เนอะครั้งต่อไปใช้เพชรแหละแล้วก็ตัวละครที่เราสุ่มมาได้หรือว่าหามาได้แจกมาจากกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็สามารถมาอัพตัวละครได้อย่างเช่นอ่าอย่างตัว Snow White เนี่ยเราก็สามารถมาอัปเกรด skill อัปเกรดเลเวลต่างๆของน้องได้นั่นเองนะฮะโดยเกมนี้เนี่ยมันจะใช้คำว่าแคมป์นั่นเองนะฮะซึ่งแต่ละแคมป์เนี่ยมันก็จะมีการแพ้ทางชนะทางกันอยู่โดยเจ้าตัว Snow White เนี่ยจะอยู่แคมป์ไอ้ตรงสีเหลืองนี่เลยนั่นเองนะฮะเป็นอาชีพนักปราชญ์สายโจมตีหมู่นั่นเองนะฮะประมาณนี้ skill ต่างๆนี่ก็จะเป็นแบบเพิ่มการโจมตีเพิ่มความแม่นยำ ultimate เป็นโจมตีหมู่ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดได้อันนี้คือปลดล็อก skill นะฮะทะลวงใจไปเลเวลสองนี่ปุ๊บอ่าไอทรัพยากรต่างๆเนี่ยก็คือสิ่งที่เราได้จากการผ่านด่านต่างๆนั่นเองแล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี tier ของมันอยู่นะฮะอย่าง Snow White เนี่ยเป็นตัวละครระดับ S ซึ่งไอกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็แจกตัวละครระดับ S ด้วยนะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมบอกอีกทีละกันโดยทุกตัวละครเนี่ยจะสามารถใส่ของสวมใส่ได้นั่นเองนะฮะนี่สามารถกดเลือกได้เลยว่าจะใส่ของสวมใส่อะไรติดตั้งปุ๊บอ่าหรือว่าถ้าเราขี้เกียจมานั่งใส่ทีละชิ้นเนี่ยกดใส่ด่วนก็ได้ก็จะจับคู่มาให้เลยโดยของทุกชิ้นเนี่ยเราก็สามารถตีบวกสามารถอัปเกรดดาวได้นั่นเองนะฮะโดยใช้ของทีเดียวกันอะไรประมาณนี้เนี่ยสามารถแบบเพื่ออัพดาวได้ยืนยันประสิทธิภาพปุ๊บก็จะกลายเป็นสี่ดาวห้าดาวก็ว่าไปเนอะแล้วก็มันจะมีพวกเซตโบนัสด้วยนะฮะก็คือใส่สองชิ้นได้เลือดใส่สี่ชิ้นเป็นเซตเนี่ยจะได้พลังโจมตีบวกพลังป้องกันอะไรประมาณนี้ก็พยายามใส่มันครบเซตด้วยจะได้คุณสมบัติแบบครบๆแล้วกันเนอะเนี่ยมันก็จะมีตัวละครแบบเยอะแยะมากมายเลยทุกคนนี่มีราชินีกระจกวิเศษตัวนี้นี่น่าจะเป็นคู่ปรับสโนไวท์นะฮะโดยเจ้าแม่มดตัวนี้เนี่ยจะเป็นสาย debuff สาย ซี ซี นั่นเองนะฮะ skill ต่างๆนี่ก็จะเป็นแบบเพิ่มพลังโจมตีแปะ debuff ใส่คู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้โดน damage แรงขึ้นโดยไอตัวนี้จะเป็นอาชีพนักฆ่านั่นเองนะฮะเป็นแคมป์เดียวกับไอตัวสโนไวท์เลยอ้อแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยสามารถมาเข้าตรงนี้ได้นะฮะคือถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยมันจะเรียกว่า rune แต่ถ้าเป็นอยู่ในเกมนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าหินความลับนั่นเองนะฮะซึ่งเราก็สามารถใส่หินตามสายตัวละครได้เลยนะฮะเนี่ยแต่ละหินมันก็จะมีความสามารถออฟหลักออฟรองเนอะแล้วแน่นอนครับผมไอ้ rune ประเภทพวกนี้ก็ต้องใส่ให้มันครบเซตเนอะมันถึงจะแสดงผลอะไรประมาณนี้นี่มีฟิลตงฟิลเตอร์ต่างๆมี preset ด้วยนะฮะมันมีเซตแนะนำด้วยทุกคนอย่างไอเซตนี้จะเพิ่มพลังป้องกันเนอะลองดูใส่ด่วนแล้วกันปุ๊บเอ้าไม่มีของให้ตายเด้อ <laughs> อันนี้มีของไหมเดี๋ยวลองดูดิปุ๊บอ่านี่ไงใส่ของแล้วนะมันก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยสามารถกดดู status ได้ตรงนี้นั่นเองนะฮะว่าเราใส่ของสวมใส่บวกอะไรไปบ้างจะต้องเสริมตรงไหนไปอีกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ไอที่ผมบอกว่าการจัดทีมเนี่ยมันจะมีโบนัสต่างๆด้วยนี่พอเข้ามาหน้าจัดทีมเนี่ยมาดูตรงนี้เลยทุกคนนี่ตรงนี้เลยโบนัสค่ายอ่ามันเรียกว่าค่ายถ้าเป็นภาษาไทยนะใส่ตัวละครค่ายเดียวกันภายในทีมสองตัวได้โบนัสโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่สามตัวได้โบนัสโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะก็ลองมาดูแล้วกันพยายามทำให้มันครบเงื่อนไขทุกคนมันจะได้รับโบนัส damage นะเนี่ยใส่ห้าคนแคมป์เดียวกันได้บวก damage ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอ้แคมป์แสงกับมืดเนี่ยมันจะพิเศษหน่อย สามารถเอาไป mix and match กับทีมอื่นได้ลองดูแล้วกันนะฮะคร่าวๆก็ราวๆประมาณเมื่อกี้เลยนะครับสำหรับการจัดทีมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวละครต่างๆเนอะแล้วก็ในโหมดอื่นๆเนี่ยในน้ำพุเนี่ยตัวละครอะไรก็ตามที่เราปั้นไปแล้วเนี่ยแล้วเราอยากได้ทรัพยากรคืนเพื่อเอาไปอัพตัวอื่นๆ สมมุติผมอยากได้ทรัพยากรคืนจาก Snow White แล้วกันอ่ะนี่มันก็จะเขียนเลยนะว่าถ้าเราเอาทรัพยากรคืนจาก Snow White เนี่ยเราจะได้อะไรคืนบ้าง จะได้เงินเท่าไหร่จะได้ตราฮีโร่เท่าไหร่แล้วก็กด reset เลยปุ๊บ อ่า นี่อะไรประมาณนี้นะฮะ ง่ายๆก็คือไอ้น้ำพุเนี่ยเอาไว้เอาทรัพยากรคืนจากตัวละครนั่นเอง ส่วนถ้าใครกลัวว่า โอ้โห แล้วอย่างนี้ต้องปั้นตัวละครเยอะไหมเกมนี้ นี่แหละครับผมเรามี Link Workshop ให้นั่นเองนะฮะ ก็คือเกมนี้เราปั้นแค่ ห้า ตัวละครก็พอ ที่แบบเราอัพเลเวลจริงๆจังๆนะ ปั้นแค่ ห้า ตัวละครก็พอ แล้วไอ้ห้าตัวละครเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ฮะ เราก็จะเอามาใส่ตรงนี้ แล้วตัวละครที่เหลือใน ไอ ดี ที่เราอยากจะให้มันเลเวลเยอะๆเนี่ยเราก็จะเอามาใส่ใน Link Workshop นี่แหละ แล้วตัวละครที่เราเอามาใส่ใน Link Workshop เนี่ยก็จะมีเลเวลเท่ากับตัวละครที่เลเวลน้อยที่สุดหนึ่งในห้าตัวนี้นั่นเองนะซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมสมมุติเราอยากจะปั้น Snow White ให้เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเราก็จะสามารถมาคลิกที่ Snow White ได้เลยแล้วก็กดยืนยันปุ๊บอ่าเห็นไหม Snow White ก็เป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเพราะฉะนั้นตัวละครที่เราจำเป็นจะต้องอัพเลเวลเนี่ยก็คือ ห้า ตัวละครที่เราสามารถดันเลเวลมันไปได้มากที่สุดนั่นเองนะฮะอยากปั้นตัวละครไหนก็เอามาใส่ได้เลยนี่พี่หนวดปุ๊บอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ และอะไรประมาณนี้แล้วพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยช่องมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะฮะหรือว่าถ้าใครรีบเนี่ยก็ใช้เพชรปลดได้เลยอะไรประมาณนี้สำหรับ Link Workshop นะฮะส่วนพิพิธภัณฑ์เนี่ยอันนี้จะเป็นการอัพขั้นตัวละครนั่นเองนะฮะแต่เรื่องขั้นตัวละครเนี่ยมันต้องใช้ตัวละครซ้ำนะฮะซึ่งก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมี stat ที่ดีขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนั่นเองเออแล้วก็ต่อมาจะเป็นร้านค้าจิปาถะนั่นเองนะฮะอย่าลืมเข้ามาดูด้วยละกันมันก็จะมีพวกอาวุธชุดเกราะมีพวกของอัพตัวละครมีใบสุ่มมอนมาขายด้วยถ้าเราขาดสิ่งไหนเราก็สามารถมาดูในร้านค้าได้เออแล้วก็โหมดคร่าวๆมาตรงป่านั่นเองนะฮะในป่าเนี่ยก็จะมีพวกโหมดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นซากใต้ดินส่วนของยักษ์ไอ้ส่วนของยักษ์เนี่ยคือฝ่าด่านแล้วทุกครั้งที่เราผ่านด่านเนี่ยมันก็จะมี buff มาให้เราเลือกเล่นไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะในทุกๆโหมดเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลของมันอยู่นั่นเองนะฮะเนี่ยมีลานประลองสนามด้วยสามารถเข้าไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นๆได้นั่นเองนะฮะเนี่ยมันมีตรงตำนานบทกวีตรงนี้ก็มีเหมือนกันเป็นด่านเอาไว้ฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าไอ้โหมดของเกมนี้เยอะมากทุกคนเดี๋ยวไว้ถ้ากระแสตอบรับดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแบบเป็นละเอียดละเอียดอีกทีแล้วกันเนอะแล้วก็มากันที่หอนาฬิกาทุกคนนี้มาถึงแล้วครับผมกับสถานที่ในการหาตัวละครนั่นเองนะฮะโดยตอนนี้เนี่ยมันจะมีตู้สมัครตัวละครระดับสูงแล้วก็มีตู้ธาตุนะฮะโดยไอ้ตู้ธาตุเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะฮะอย่างวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นธาตุพืชหรือเปล่านะฮะถ้าเกมนี้ก็ต้องเรียกว่าแคมป์มาเนอะค่ายแล้วตู้ถัดมาเป็นตู้ที่เอาแต้ม friendship ที่ได้จากการแบบส่งหัวใจให้เพื่อนเนี่ยมาเปิดประมาณนี้โอเคแล้วก็วันนี้ตู้ที่เราจะสุ่มเนี่ยก็คือตู้รับสมัครระดับสูงนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นตู้ที่จะต้องใช้เพชรในการเปิดสิบครั้งแรกการันตีตัว epic ไอตัว epic นี่เป็นตัวระดับสูงสุดยังน่าจะสูงสุดแล้วเนอะโอ้โหมีโอกาสได้รับตัวละครระดับสูงสุด สี่ จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระดับ เอส อาร์ เกมนี้เขาใช้คำว่า Elite ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเกลือนะฮะเกลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไหนการันตีอยู่ที่กี่ครั้งการันตีมันคือ สามสิบ ครั้งอืมคำอวยพรอ๋อนี่คือเราสามารถเพิ่ม rate ในการได้ของอีน้องนี่สินะมันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้แต่มันแค่เพิ่มโอกาสการได้เฉยๆโอเคมาเดี๋ยวลองสุ่มกันเลยดีกว่าสิบครั้งแรกทุกคนสาม สอง หนึ่งไป มีโหลดด้วย แสงสีทองทุกคนยังไงสิอันนี้คือได้ปะอ๋อสิบครั้งแรกการันตีทุกคนแหมเราก็ตื่นเต้นไปได้อันนี้คือตัวระดับ S เหรอเนี่ยคนขี้เหนียวอ่ะทุกคนโอเคครับผมอันนี้คือมันการันตีอยู่แล้วเนอะเดี๋ยวลองสุ่มไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะวันนี้เพชรเราเยอะทุกคนไปไปต่อเลยแสดงว่าถ้าเราได้ตัวระดับสีทองอุ๊ยอันนี้น่าจะเกลือเพราะถ้าได้แสงสีทองเนี่ยแปลว่าเราได้ตัว tier ระดับ S อะใช่ไหม โอเค อุ๊ยได้อีกแล้วเหรอทุกคนอันนี้คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ว้าวพูดไว้เขามีแต่จินนี่ในตะเกียงนะฮะอันนี้เป็นพูดไว้ในแจกันอย่างนั้นน่ะเหรอองครักษ์ประจำแจกันนะ <laughs> อุ้ยสีทองได้โคตรบ่อยเลยทุกคนอะไรวะเนี่ย ว้าวอุ้ยซินเดอเรลล่าทุกคนผมชอบ artwork เกมนี้เหมือนกันนะดูน่ารักดีซินเดอเรลล่าไม่ใส่รองเท้าด้วยรองเท้าแก้วไม่อยู่นะฮะดวงดีเหมือนกันนะเราเนี่ยแอนิเมชันตอนสุ่ม อ่าเอาวะเริ่มเค็มๆแล้วตอนนี้เริ่มเค็มๆแล้วนะ เดี๋ยวรอได้ตัว tier ระดับ S อีกสัก สองสาม ตัวแล้วกันเนอะหุ้ยตัวอะไร อ่านักล่าสมบัติอาลีบาบา Treasure Hunter นั่นเองนะเอาเรื่องจัดเลยวะแต่ผมรู้สึกว่าทำไมมันออกง่ายกว่าปกติวะแปลกๆอยากรู้จังเวลาแบบตัวหน้าตู้หรือว่าตัวอีเวนต์มาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนอะน่าจะมีตู้พิเศษเพิ่มมาอีกตู้ปะอืมรอบนี้เกลือวะเดี๋ยวเรารอได้ epic สักตัวแล้วกันเนอะนี่ไงพูดปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยเอาวะ อู้คุณนายเจ้าระเบียบอาเนลทรีตมันจะไม่ได้บ่อยยังไงเพราะว่าการันตีมันคือสามสิบครั้งอะเนอะโอเคครับสำหรับการ summon ก็ราวๆประมาณนี้เลยเนอะก็ได้เห็นแอนิเมชันแล้วก็พอรู้ rate คร่าวๆเนอะตัว epic ก็ไม่ได้ออกยากเท่าที่คิดนะฮะเนื่องจากว่าการันตีมันคือสามสิบครั้งด้วยแล้วก็ rate การได้เนี่ยก็ถือว่าสูงกว่าเกมอื่นเนอะ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอที่ลงทะเบียนล่วงหน้าครับผมเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปแนะนำวิธีการลงทะเบียนแล้วกันเนอะมา โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเว็บของมันแล้วนั่นเองนะจะเป็นกิจกรรม Pre-summon ซึ่งชื่อเต็มๆเนี่ยของมันจะชื่อว่า Pre-summon Twice a Day Mirror Queen on My Way นั่นเองนะฮะซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถสุ่มมอนได้วันละสองครั้งซึ่งสามารถสุ่มได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยนั่นเองนะฮะโดยผมเนี่ยจะทิ้ง Link ไว้อยู่ด้านล่างแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยอย่าลืมใช้สิทธิ์ของตัวเองด้วยนะฮะโดยเห็นเขาบอกว่ามันจะมีโอกาสได้ไอตัวระดับ Tier S เลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นไอตัวราชินีกระจกเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูหรือตัวละคร Tier S ต่างๆเมื่อกี้เดี๋ยวกด login ก่อน login successful เรียบร้อยครับผมไหนลองดูดิ summon หุย ได้อย่างนี้เลยเหรอ อ๋ออันนี้คือตัวละครระดับสี่ดาวเหรอทำอะไรไม่ได้นอกจากกดคำว่า keep ลองกดคำว่า keep ก่อนแล้วกันอ่ะลองกด confirm ดูก่อนแล้วกันปุ๊บโอเคก็คือเราสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ตัวที่เราพอใจก็หยุดใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอเกม open เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเข้ามาสู่ ไอ ดี ของเราอ่าเข้าใจแล้ว โอ้ ราชินีกระจก รู้สึกว่าไอตัวเนี้ยจะเป็นไฮไลท์ของกิจกรรมนี้เหมือนกันนะ Mirror Queen ผมว่าหลายๆคนที่สุ่มจนเจอตัวเนี้ยจริงๆหยุดก็ได้นะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า tier list หรือว่าตัวละครเนี้ยมันเก่งหรือเปล่า แต่ว่ามันถือว่าเป็นตัวละครไฮไลท์ของกิจกรรมนี้เลยอ่ะกด keep เลยแล้วกัน โอเคครับผมคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้นะฮะสำหรับกิจกรรม Pre-summon นั่นเองนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมไปลงทะเบียน แล้วก็เข้ามาสุ่มเพื่อรับตัวละครล่วงหน้าไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับเกม madtale idle rpg เนี่ยก็ราวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับหวังว่าคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับความสนุกแล้วก็เห็น gameplay คร่าวๆระบบต่างๆที่น่าสนใจนะ แล้วก็ได้มาสุ่มกาชากันสนุกๆเนอะเออพอรู้ rate พอรู้แอนิเมชันการกาชาเกมนี้คร่าวๆแล้วแล้วเดี๋ยวถ้าเกมมันมีอัปเดตอะไรเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจของมันเลยนะฮะลิงก์ทั้งหมดของกิจกรรมนี้ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้า Pre-summon หรือว่าลิงก์เพจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description ข้างล่างแล้วกันนะฮะเออสามารถไปกดติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ผม ohbigz นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนหวังว่าจะสนุกแล้วก็ถ้าชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะผมขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย peace